ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องของโฆสกเทพบุตร สำหรับโฆสกเทพบุตรนี้ก็เนื่องด้วยพุทธบูชาเหมือนกัน คำว่าพุทธบูชาหรือที่กล่าวกันว่าพุทธบูชามหาเตชวันโต ถ้าเราจะพูดกันในแง่ของการเจริญพระกรรมฐาน ก็ต้องเรียกกันว่าพุทธานุสติกรรมฐาน นี่สำหรับโฆสกเทพบุตร เรื่องราวนี้เนื่องมาจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเทวดา จะมาคุยกันทางด้านของตอนต้นของเรื่องนี้เรื่องนี้ความจริงปรากฏมาในด้านตอนต้นของเรื่องสามาวดี ความมีอยู่ว่าในสมัยกาลครั้งหนึ่ง ในโกตุหริกะ กับภรรยาและลูกเล็กหนึ่งคน ปรากฏว่าในสมัยนั้น เกิดโรคร้ายเกิดขึ้น เขาเรียกกันว่าโรคระบาด สมัยโบราณก่อนโน้นถือว่าถ้าโรคระบาดเกิดขึ้นแล้ว ถ้าจะหนีโรคระบาดไปตำบลอื่น จะต้องไม่ลงทางหน้าบ้านคือทางบันไดประตูและบันได ต้องงัดฝาทิ้งไปหรือฝาแล้วออกทางฝาโรคร้ายจะได้มองไม่เห็น นี่เป็นความเข้าใจของบุคคลในสมัยนั้น เมื่อโรคร้ายเกิดขึ้นสองสามีภรรยา จึงได้รื้อฝางัดฝาทิ้งออกทางด้านนั้นและอุ้มลูกน้อยมาหนึ่งคน สำหรับลูกน้อยนี้ยังเดินไม่ได้ยังคลานไม่ไหวมาในระหว่างทางสองคนตายายผลัดกันอุ้มลูก แล้วก็ผลัดกันหาบของที่สำหรับกินสำหรับใช้ ในฐานะเป็นคนจนเข็นใจทรัพย์ทั้งหลายไม่มีมากต้องเดินบุกป่า ภายในไม่ช้าอาหารที่เตรียมมาก็หมด ปรากฏว่ายังไม่ถึงไหน มาอดอาหารมา 2-3 วันสามีจึงปรึกษากับภรรยาว่าลูกเล็กของเรานี้ปล่อยให้มันตายซะดีกว่า เพราะว่าเธอกับพี่ยังหนุ่มยังสาวอยู่ภายในไม่ช้าพี่จะสร้างลูกให้ใหม่ สำหรับภรรยาไม่ชอบใจ แล้วก็ไม่เห็นด้วย เพราะถือว่าลูกน้อยเกิดจากในอกย่อมเป็นที่รักของมารดาอย่างยิ่ง มาในการหนึ่งปรากฏว่าในโกตุหริกะ ให้ภรรยาหาบตัวเองอุ้มลูกน้อยไว้เป็นเวลาใกล้ค่ำ ปล่อยให้ภรรยาเดินไปที่ไกลตนบอกว่าจะปัสสาวะ ยิ่งเขาเข้าไปในพุ่มไม้ แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อภรรยาเดินไปไกลแล้วเวลาใกล้ค่ำเต็มที จึงเอาลูกน้อยคนนี้วางไว้ในพุ่มไม้เอาใบไม้กลบ แล้วก็ทำเป็นเดินช้าๆกว่าจะถึงภรรยาก็ค่ำมาก เมื่อทันกันแล้วภรรยาถามว่าลูกน้อยไปไหน เขาก็บอกตามความเป็นจริงว่าลูกน้อยนี่ทิ้งไว้เสียแล้ว เอาไว้อยู่ที่พุ่มไม้โน้นภรรยาเสียใจ กลับมาดูลูกน้อยก็หาไม่เห็น เขายังให้กำลังใจว่าเธอกับพี่นี่ยังหนุ่มยังสาวไม่เป็นไร ลูกน้อยถ้าเราขืนนำไปเราก็ลูกน้อยทั้งสามก็จะตายด้วยกัน เป็นอันว่าเธอกับฉัน มาเดินไปด้วยกันดีกว่าไม่ต้องห่วงลูกเวลานี้มันก็ตายแล้ว ภรรยาจึงได้ตัดใจ ยอมเสียลูกน้อยเดินไปกับสามี ปรากฏว่ามาถึงบ้านของท่านมหาเศรษฐี ทั้งสามีและภรรยาจึงได้เข้าไปในสถานที่ไกล ถามคนใช้ว่าท่านมหาเศรษฐีอยู่หรือเปล่า คนใช้ก็ตอบว่าท่านมหาเศรษฐียังอยู่ จึงได้ขออนุญาตเข้าไปหาท่านมหาเศรษฐี ขณะนั้นท่านมหาเศรษฐีกำลังบริโภคอาหารข้าวมัทุปายาส ซึ่งจัดว่าเป็นอาหารชั้นเลิศของคนในสมัยนั้น ขณะเดียวกันก็ปรากฏว่ามีสุนัขที่ท่านเลี้ยงไว้ตัวหนึ่ง มันหมอบอยู่ใกล้ๆท่านมหาเศรษฐีบริโภคข้าวมัทุปายาสแล้วก็แบ่งให้เจ้าสุนัขตัวนั้นกินด้วย สุนัขตัวนั้นเป็นสุนัขตัวเมีย ท่านโปรดปรานมันมากเพราะเป็นสุนัขแสนรู้ ในโกตุหริกะเมื่อเข้าไปหาท่านมหาเศรษฐีพร้อมด้วยภรรยาของตัว จึงได้กล่าวบอกว่าข้าพเจ้าขอรับใช้ท่านเพียงค่าอาหารมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเท่านั้น เพราะข้าพเจ้าตกยากได้รับความลำบากหนีโรคภัยไข้เจ็บมาสู่สถานที่นี้ ท่านมหาเศรษฐีก็มีความปราณีรับเขาไว้ แล้วเขาก็แจ้งบอกว่าข้าพเจ้าทั้งสองคนผัวเมียนี้ไม่ได้กินอาหารมา3 วันแล้ว ท่านมหาเศรษฐีจึงได้นำให้คนใช้นำอาหารมาให้ เมื่อคนใช้นำอาหารมาให้สองส่วน นายโกตุหริกะกินหมดส่วนของตัว ภรรยายังไม่ได้กิน เห็นสามีกินหมดแล้วจึงถามว่าอิ่มหรือยังตนยอมอด นี่เขารักผัวเขายิ่งกว่าชีวิต ในโกตุหริกะก็บอกว่ายังไม่อิ่ม ภรรยาจึงเอาส่วนของตัวให้นายโกตุหริกะกิน นายโกตุหริกะกินส่วนที่สองเข้าไปอาศัยที่ร่างกายมันเพลียธาตุย่อยไม่ไหวในที่สุดก็ตาย ก่อนที่จะตายเขากำลังกินอาหารอยู่ก็มานึกถึงสุนัขของท่านมหาเศรษฐี ว่าสุนัขตัวนี้มันเป็นสุนัขแต่ว่าดีกว่าเรา เราเองเป็นคนยังไม่สามารถจะกินข้าวมธุปายาสได้สุนัขตัวนี้มันดีกว่าเรามาก เป็นที่โปรดปรานของท่านมหาเศรษฐีและได้กินข้าวดีกว่าเรา อาศัยจิตของท่านของโกตุหริกะนึกถึงสุนัขเป็นปกติเป็นอารมณ์ เมื่อเวลาเขาขาดใจตายวิญญาณจิตออกจากร่าง อย่าใช้คำว่าวิญญาณเลยนะ ใช้คำว่าจิตแต่ไปใช้คำว่าวิญญาณเข้ามันจะเถียงกัน เพราะวิญญาณเกี่ยวกับขันธ์ห้ามีอยู่วิญญาณที่เกี่ยวกับขันธ์ห้ากับจิตนี่มันคนละอันกัน เป็นคนละส่วนวิญญาณมีสภาพดับพร้อมไปกับขันธ์ห้าคือร่างกายแต่จิตไม่ดับ เมื่อจิตออกจากร่างแล้วก็ปรากฏก็เข้าไปสู่ในท้องของสุนัขไปปฏิสนธิอยู่ที่นั่น นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ซึ่งแปลไปจะเป็นใจความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาเป็นตัวกรรม ก่อนที่เราจะตายถ้าจิตใจมันสบายตั้งใจไว้เฉพาะจุดแห่งความสุข เราก็จะไปตามประสงค์ของจิตทันทีเพราะจิตมันเป็นตัวไป ถ้าใจของเราตั้งไว้ในส่วนที่เป็นอกุศล ความไม่สบายมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อจิตออกจากร่างแล้วก็จะไปสู่ส่วนนั้นทันที เช่นเดียวกับเราเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นี่ก็ตั้งใจปฏิบัติความดีตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน ถ้าใจเราตั้งไว้เฉพาะสวรรค์เวลาตายเราก็ไปสวรรค์ ใจเราตั้งไว้เฉพาะพรหมเป็นเอกคตารมณ์ที่เรียกกันว่าจิตเป็นฌาน คำว่าฌานก็คือมีอารมณ์ไม่วางนั่นเอง นึกไว้เสมอเราก็ไปเป็นพรหม ถ้าใจเราตั้งไว้เฉพาะพระนิพพานคิดว่าพระพุทธเจ้าปณิพพานได้พละความโลภความโกรธความหลง เราเองก็ไม่ยอมบูชาความโลภความโกรธความหลง เห็นว่าความตายเป็นของธรรมดาเมื่อตายแล้วเรานำทรัพย์สินทั้งหลายไปไม่ได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าเราตายเราก็จะไปนิพพานได้อย่างพระพุทธเจ้า นี่พูดแบบย่อๆให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังถ้าบังเอิญมีเสียงแทรกเข้ามาก็โปรดทราบว่าใกล้ๆห้อง บันทึกเสียงเขามีงานกัน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงแทรกจากในสถานี เสียงแทรกมาจากภายนอกเป็นเอาขอผ่านไป เมื่อในโกตุหริกะเข้าไปสู่ท้องของสุนัขแล้วพอครบกำหนดก็ปรากฏว่าคลอดมาเป็นลูกสุนัขตัวที่ฉลาดมาก มีความรู้ภาษามนุษย์มากก็ตายจากคนไปเป็นสุนัข ในขณะที่ลูกสุนัขออกมาเป็นสุนัขแสนรู้เวลานั้นปรากฏว่ามีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง เป็นที่เคารพ ของท่านมหาเศรษฐี เมื่อเวลาออกพรรษาท่านก็มาโปรดท่านมหาเศรษฐีพักอยู่ที่เขาใกล้ๆบ้าน ในตอนเช้าท่านมหาเศรษฐีเวลาจะไปรับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็นำเจ้าสุนัขแสนรู้ไปด้วย ถึงที่มีพุ่มไม้ท่านก็ไม้ตีพุ่มไม้ทำเสียงดังๆเป็นอะไรไล่สัตว์ร้ายถ้าบังเอิญจะมีอยู่ให้ไปเสีย แล้วเวลาที่ไปถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไปหมอบกราบอาราธนามารับภัตตาหารที่บ้าน ท่านทำอย่างนี้เป็นประจำบางวันที่ท่านไม่อยู่หรือท่านมีธุระ ท่านก็ส่งเจ้าสุนัขตัวแสนรู้นี้ไปตามไปนิมนต์พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อเจ้าสุนัขแสนรู้ไปถึงพระปัจเจกพุทธเจ้ามันก็หมอบแล้วก็เห่าบ้างหอนบ้างแสดงถึงว่ามันขอนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าไปบ้าน พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมีความรู้คือมีญาณพิเศษคล้ายๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่าคล้ายแปลหมายความว่าเหมือนกันแต่ไม่ถึง มีความกว้างไม่เท่ากัน สำหรับญาณเป็นเครื่องรู้ ตอนนี้เมื่อทราบแล้วท่านก็เดินตามเจ้าสุนัขไปสุนัขตัวนั้นเวลาถึงพุ่มไม้มันก็เห่าก็หอน ไล่สัตว์ที่จะพึงมีอยู่ เห่ากันโชคเป็นวิธีไล่ ทำเช่นเดียวกับเจ้านายที่เคยทำเวลาไปถึงบ้านมันก็นำพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าบ้าน บางวันท่านลองใจมันแกล้งเดินเลยบ้านไป เจ้าสุนัขตัวนั้นก็ขวางหน้าเขาไว้ แล้วก็เมื่อเวลาถามว่าท่านไม่ยอมกลับมันก็ดึงเอาผ้าสบงให้กลับมาที่เดิม ตอนดึงสบงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทสบงแปลว่าผ้านุ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็เกรงว่าสบงจะหลุดถ้าสบงจะหลุดมันจะกลายเป็นชีเปลือยไป ก็เลยต้องตามใจเจ้าสุนัขตัวนั้นนี่ความจริงมันก็ฉลาดพอ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าโปรดท่านมหาเศรษฐีถึงการสมควรมาถึงเวลาจะเข้าใกล้พรรษาจะเข้าพรรษา ท่านก็ลาท่านมหาเศรษฐี กลับไปสู่ภูเขาคันธมาศ เจ้าสุนัขตัวนี้มันมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าเหาะไปในอากาศมันทั้งเห่าทั้งหอนแสดงความเสียใจ เมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าพ้นไปเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ขาดใจตาย เมื่อตายจากความเป็นสุนัขอาศัยที่จิตใจมีความผูกพันอยู่ในพระปัจเจกพุทธเจ้า เจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีนามว่าโฆสกเทพบุตร ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าโฆสกเทพบุตรคนนี้ เวลาพูดยามปกติเสียงดังไปถึง60 โยชน์ แล้วหัวเราะเต็มที่ เสียงของโฆสกเทพบุตรนี้จะดังก้องไปทั้งดาวดึงส์เป็นอันว่ามีเสียงดังเป็นพิเศษ ที่ท่านกล่าวว่ามีเสียงดังเป็นพิเศษอย่างนี้ก็เพราะอานิสงส์ที่เห่าหอนนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็แสดงความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า อีกประการหนึ่งการที่โฆสกเทพบุตรหรือว่าเทวดาสุนัข ได้กล่าวกันในพระสนอยก็เรียกว่าสุนัขที่มาเกิดเป็นเทวดา ที่มาเกิดเป็นเทวดาได้นี้ก็อาศัยอนุสติคือพุทธานุสติกรรมฐาน พระปัจเจกพุทธเจ้าก็จัดว่าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง ที่บรรลุมรรคผลโดยไม่ได้ฟังคำสั่งสอนของใคร ท่านประเภทนี้บำเพ็ญบารมีมาโดยเฉพาะ ไม่หวังที่จะเกื้อกูลบุคคลอื่นให้ได้บรรลุมรรคผลด้วย แต่ว่าจะช่วยให้บุคคลไปสวรรค์หรือพรหมโลกโดยการแนะนำพอสมควร ที่ท่านไม่สอนอย่างพระพุทธเจ้าก็เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่าน เพราะการบารมีย่อมเป็นไปตามหน้าที่ อย่างนี้เคยพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทไปแล้วหลายครั้ง ว่าพระในสมัยปัจจุบัน ที่เราเรียกกันว่าพระอริยเจ้านี้ยังมีอยู่ ถ้าคนตาดี หรือว่าใจดีมีจิตใจเข้าถึงธรรมก็จะรู้ว่าใครเป็นพระอริยเจ้า ถ้าจิตใจของเรายังมัวเมาไปด้วยความโลภความโกรธความหลงมัวเมาในขันธ์ห้าเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเราเป็นของเรา ถ้ายังมัวเมาอยู่อย่างนี้เราก็จะเห็นพระอริยเจ้าไม่ได้ ความจริงพระอริยเจ้ามีอยู่ แต่ว่าคนที่จะรู้จักพระอริยเจ้าไม่มี แต่จะว่าไม่มีซะเลยก็ไม่ได้ประเดี๋ยวนี้คนรู้จักพระอริยเจ้ามากขึ้นมาแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมากขึ้น พากันเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ทำจิตใจให้เข้าถึงความดีขององค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ความรู้ความฉลาดก็เกิดขึ้น และเมื่อความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นความเข้าใจในพระอริยเจ้าก็ย่อมปรากฏ อรบรรดาท่านพุทธบริษัทนี่เรามาพูดกัน เรายกสุนัขเป็นตัวอย่าง เจ้าสุนัขตัวนี้นี่เวลาที่มันจะตายแล้วเกิดไปเป็นเทวดาได้ ก็เพราะอาศัยจิตใจของเจ้าสุนัขตัวนี้มันนึกถึงพระบาเจกพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ มันมีความรักในพระบาเจกพุทธเจ้าเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความเมตตาปราณีในมัน เพราะว่าเวลาที่มันไปหาพระบาเจกพุทธเจ้าท่านก็สงเคราะห์อนุเคราะห์ในการลูบคลำศีรษะบ้างลูบตัวบ้างแสดงถึงความรักความเมตตา ในเรื่องความรักความเมตตานี่บรรดาท่านพุทธบริษัทใครๆก็ชอบ เมื่อเขาแสดงความรักในเราเราก็มีความปลื้มใจมีความยินดี นี่เจ้าสุนัขตัวนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามีความรักในมันมันก็รักในพระปัจเจกพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน ทีนี้มันรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วจิตใจมันก็ผูกพันนึกถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปกติ แต่ความจริงมันจะรู้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเป็นพระนั่นก็หาไม่ คิดแต่เพียงในใจว่าท่านผู้นี้ซึ่งมีความดีมีความเมตตาปราณีในเรา อาศัยจิตใจที่เจ้าสุนัขตัวนี้ผูกพันในพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่ นี่มีนางฟ้าประมาณ1,000เป็นบริวารเสียงดังแจ่มใส เพียงแค่ขยับเบาๆพูดธรรมดาดังไปตั้ง60 โยชน์ ถ้าปล่อยเสียงดังเต็มที่เสียงก้องดาวดึงส์สงสัยเหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าเทวดาสมัยนั้นรำคาญเสียงโฆษกเทพบุตรบ้างหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ท่านจะรำคาญหรือไม่รำคาญก็ช่างท่านมาพูดถึงเรากันดีกว่า นี่เจ้าสุนัขตัวนั้นมันนึกถึงพระบาเจกพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ และพวกเราพุทธบริษัทเวลานี้ ต่างคนต่างเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เรารู้จักว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า และคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นคำสอนที่ยังประโยชน์ให้สำเร็จเนื่องในความสุข หมายความว่าบุคคลใดปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรแล้วบุคคลนั้นจะมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ และในเวลานี้พวกเราพุทธบริษัทก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้า โดยการนั่งภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าว่าพุทโธบ้างสัมมาสัมพุทโธบ้างอย่างนี้เป็นต้น จะภาวนาว่ายังไงก็ตามในห้องพุทธคุณชื่อว่าเป็นการนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหมด และก็มีผลเหมือนกัน ในเมื่อเรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเราก็รู้ด้วยว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าเราได้กำไรกว่าเจ้าโฆษกเทพบุตร เราได้กำไรยิ่งกว่าสุนัขแสนรู้ แล้วเราก็มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมครู ยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน เราปฏิบัติตามท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทานเป็นการตัดโลภะความโลภ และเป็นจริยาในการสร้างมิตรอันนี้เราก็ทำการทำจิตของเราให้ดีตั้งอยู่ในเมตตารักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ มีกรุณามีความสงสารสงเคราะห์บุคคลที่มีความทุกข์ให้ได้รับความสุข เว้นจากปัญญเวรห้าประการอย่างนี้เราก็ทำแล้ว และยิ่งกว่านั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วให้จิตใจเราของเราระลึกนึกถึงอยู่ในด้านที่เป็นกุศลที่เรียกกันว่าสมถภาวนา ทำจิตใจให้ยั่งยืนคือคิดไว้เสมอ คำว่าเจริญฌานในพระพุทธศาสนา อย่าเข้าใจว่าต้องไปนั่งหลับตามันจึงจะเป็นฌาน ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดอย่างนั้นก็เป็นการเข้าใจผิด การเจริญฌานและจิตทรงฌาน ตัวอย่างที่จะกล่าวให้ฟัง ได้แก่เรานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าโดยใช้คำว่าพุทโธเป็นต้น อันนี้วันทั้งวันเมื่อเวลาที่จิตว่างจากภาระอื่น แล้วก็นึกไว้ว่าพุทโธพุทโธพุทโธ อย่างนี้ก็ดีแล้วเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีสอนบอกให้เราทรงพรหมวิหารสี่ จิตคิดไว้เสมอว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร เราเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั้งหมด ประการที่สองเราจะสงเคราะห์คนและสัตว์ทั้งหมดทั้งโลกถ้าไม่เกินความสามารถของเรา ถ้าเขามีความทุกข์เราจะช่วยให้เขามีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ ประการที่สามเรามีอารมณ์จิตใจอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อใครได้ดีก็พลอยยินดีกับความดีนั้น ประการที่สี่คำสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบอกว่าอุเบกขาคือความวางเฉย ถ้าสิ่งใดอันเป็นเหตุเกิดนิสัยมาจากกฎของกรรม เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ ด้วยกำลังของเราหรือกำลังของบุคคลอื่นตัวอย่าง จากการป่วยไข้ไม่สบายเกิดแก่คนอื่นหรือกับเรา เราช่วยไม่ไหวเราก็ไปตามหมอมาช่วย แล้วหมอก็ยังช่วยไม่ไหวทุกขเวทนากินกายกินใจของเราและของเขา อย่างนี้เราก็ไม่ดิ้นรนเพราะถือว่าเป็นกฎของกรรมเป็นอุเบกขา คำว่าอุเบกขานี่มีประการหนึ่งคือไม่ยอมรับนับถือความชั่วที่บุคคลอื่น เยียดยัดป้อนเข้ามาให้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะถือว่าเป็นกฎของกรรมชั่วเราไม่เอา เราจะรักษาไว้แต่อารมณ์ของใจที่เต็มไปด้วยความดี นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัท เราเป็นคน มีศักดิ์ศรีดีกว่าสุนัข และเราก็รู้ด้วยว่าพระก็คือพระ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าเป็นอัจฉริยะมนุษย์ที่ทรงคุณพิเศษ ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์สามารถจะสงเคราะห์บุคคลผู้ปฏิบัติตาม ให้เข้าถึงสวรรค์พรหมโลกและพระนิพพานได้ นี่เรามีกำลังใจมีความรู้สึกมีปัญญาดีกว่าสุนัข ที่ไปเกิดเป็นโฆสกเทพบุตร ฉะนั้นถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท คิดว่าการเกิดบนสวรรค์เป็นของดี หรือว่าการเกิดในพรหมโลกเป็นของดี หรือว่าการเกิดในพระนิพพานเป็นของดีที่ใช้คำว่าเกิด เพราะว่าพระนิพพานนี้มีสภาพไม่สูญ ที่พราหมณ์เคยถามพระพุทธเจ้าซึ่งปรากฏมาในพระไตรปิฎก พราหมณ์เคยถามพระพุทธเจ้าว่าพระนิพพานนี้เมื่อคนถึงแล้วเป็นผู้ไม่เกิดใช่ไหม พระพุทธเจ้าทรงตอบแบ่งแบบแบ่งรับแบ่งสู้บอกว่าจะว่าเกิดก็ไม่ใช่จะว่าไม่เกิดก็ไม่ใช่ เพราะว่าถ้ามีคำว่าเกิดก็ต้องหมายความว่ามีคำว่าตาย แต่ถ้าจะว่าไม่เกิดพระนิพพานก็ไม่มีสภาพศูนย์ คือเป็นแดนแห่งอมตะหาความตายหาความสลายหาความเปลี่ยนแปลงมิได้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อกี้พูดเผลอไปใช้คำว่าเกิดในพระนิพพานจะเป็นการคัดค้านคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงยอมรับว่าจะว่าเกิดก็ไม่ใช่จะว่าไม่เกิดก็ไม่ใช่ เราจะเรียกกันว่าอะไรก็เป็นเรื่องของจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้เรามานั่งพูดกันดีกว่า พูดกันว่าทำยังไงล่ะเราจะไม่เสียทีโฆสกเทพบุตร พระโฆสกเทพบุตรนี่เขาเป็นสุนัขตายและเป็นเทวดาได้ แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นคนเป็นมนุษย์ที่กล่าวกันว่ามีจิตสูง มีความดียิ่งกว่าสุนัข คือรู้ดีกว่า สุนัขมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าคือใคร เป็นเพียงคิดไว้ในใจเท่านั้นว่าเขารักคนที่รักเขา แต่บังเอิญคนที่เขารักเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นปัจจัยให้เขาถึงสวรรค์ได้ แล้วก็เหล่าเราพุทธบริษัททั้งหลายลองวัดกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทดู ว่าจิตใจของเราเปรียบเทียบกับโฆสกเทพบุตรได้หรือยังสมัยที่เขาเป็นสุนัข เวลานี้เรารู้จักพระพุทธเรารู้จักพระธรรมเรารู้จักพระสงฆ์ จิตใจของเราผูกพันมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แน่นอนแล้วหรือยัง ถ้าจิตใจของท่านมีความผูกพันแน่นอนก็ขอรับรองบรรดาท่านพุทธบริษัท หากว่าบังเอิญท่านจะต้องสิ้นลมปราณไปในขณะนี้ ความดีที่โฆสกเทพบุตรได้นั้นจัดว่าเป็นความดีที่เล็กน้อยที่สุด ไม่เสมอกับความดีของท่านที่บำเพ็ญแล้วอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาก็ปรากฏว่าหมดเวลาพอดี ในที่สุดนี้อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่สดับแล้วมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปริภาณหากพึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี